โรงพยาบาลรามคำแหงจัดงานแถลงข่าวกิจกรรมวิ่งเพื่อการกุศล Ram Hero Run สองพันยี่สิบหก วิ่งปลอดภัยเพื่อทุกหัวใจแข็งแรงปีที่ สาม โดยครั้งนี้ค่ะมีกำหนดวิ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สวนหลวงรเก้า เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม โดยรายได้ส่วนหนึ่งจากการสมัครวิ่งมอบให้มูลนิธิหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ภายในงานได้รับเกียรติจากดรฤกขจี กาญจนพิทักษ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหงและบริษัทในเครือ นายแพทย์พิชยะสมบูรณ์ศิลป์ประธานกรรมการบริหารบริษัท นายแพทย์สุธีลีละเศรษฐกุล ประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง และนางสาวทัศวรรณสิริวงศ์กรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง และคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้ยังมีเหล่าดารานักแสดงอาทิทิสาวริธิสา ตั้มวราวุธ เจนนี่ชยิสลา เจด้า กีตาร์ ซัน ชาย ทศ ป่าน และแทน รวมเผยถึงเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดี และเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นักวิ่งเข้าร่วมงานอย่างคับคั่งณโรงพยาบาลรามคำแหงค่ะ
ก็ปีนี้เป็นปีที่สามนะคะที่เราจัด Ram Hero Run นะคะ เราก็ได้ เรียนเชิญพี่ๆสื่อสื่อมวลชนมานะคะ เพื่อช่วยกันโปรโมทนะคะ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะ กระตุ้นให้ทุกคนนะคะ อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาวิ่งแล้วก็มาร่วมงานกับเรานะคะ ก็ที่แตกต่างไปจาก สอง ปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เราจะวิ่งในสวนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆท่านก็จะไม่ต้องตื่นเช้าเท่าเดิมนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็จะดีนะคะ ร่มรื่น ทางโรงพยาบาลก็เป็นผู้จัดงานนี้นะคะ แล้วก็ก่อนงานเนี่ยค่ะ เนื่องจากเรา concern ในเรื่องของความปลอดภัยของนักวิ่งทุกท่านนะคะ เราก็จะมีการจัดอบรมในเรื่องเกี่ยวกับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานนะคะ ก็จะมีเรื่องของ ซี พี อาร์ แล้วก็การใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ เอ อี ดี นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีคนมาร่วมแล้วก็ผ่านการอบรมของเราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ใส่เสื้ออีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเหมือนฮีโร่ที่สามารถช่วยช่วยเพื่อนๆที่เพื่อนๆนักวิ่งนะคะ ที่อาจจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรระหว่างทางนะคะ
ก็เป็นงานวิ่งที่มี สี่ ระยะนะคะสำหรับ สี่ ห้องหัวใจของเรานี่เองก็มีตั้งแต่ระยะ Family Run สาม กิโลเมตร แล้วก็ ห้า กิโลเมตรนะคะแล้วก็มี สิบ กิโลเมตร เป็นมินิมาราธอนแล้วก็ Half Marathon ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จะเป็นระยะเดียวที่เราจะได้วิ่ง สอง สวน คือสวนหลวงรเก้าไปถึงบึงหนองบอน ส่วนอีก สาม ระยะเนี่ยก็จะเป็นการวิ่งในสวนหลวงรเก้าเท่านั้นนะคะ ส่วนระยะที่มีการแข่งขันของเราก็จะเป็น สาม ระยะคือ ห้า กิโล สิบ กิโล แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด กิโล ส่วน สาม ระยะ สาม กิโลเป็นระยะ Family Run ซึ่งเราเน้นความสนุกสนาน แล้วก็กิจกรรมภายในครอบครัวค่ะสำหรับผู้เริ่มต้นก็จะไม่มีการแข่งขันค่ะ จริงๆ เรามีโครงการของเราเนี่ยจะมีการเปิดอบรม ซี พี อาร์ แล้วก็สอนการใช้เครื่อง เอ อี ดี นะคะ ซึ่งเปิดอบรมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ยเปิดให้ ผู้สนใจเนี่ยมาเข้ารับการฝึกอบรมได้เลย แล้วเมื่อฝึกอบรมเสร็จเราจะมีสิทธิ์รับสมัครวิ่งและได้เสื้อ Limited ซึ่งเป็นเสื้อฮีโร่เรียกว่าเป็นเสื้อที่เป็นผู้ผ่านการอบรมมาแล้วจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนนักวิ่งคนอื่นๆที่สมัครในงานวิ่งนี้ก็จะได้เสื้อเป็นสีฟ้านะคะค่ะรายละเอียดเชิญได้ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ทางเพจ Facebook ของ Ram Hero Run ได้เลยค่ะ หรือว่าผ่านสมัครผ่านไทยรันนะคะ
ครับผมก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาวิ่งแน่นอนครับผมเพราะปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้วครับวิ่งอยู่แล้วเพราะว่ากลัวอ้วนนะครับผม <laughs> จะมีการออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ใครที่สายวิ่งนะครับหรืออยากจะเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพผมว่าการวิ่งเป็นการเริ่มต้นที่ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นมาเริ่มต้นกันที่งานนี้ก็ได้นะครับสิบเอ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเจอกันที่สวนหลวงรเก้าครับ
จริงๆตอนตอนนี้เนี่ยเปิดเปิดรับแล้วนะคะ
ผม
ก็ใครที่สนใจก็เข้ามาดูข้อมูลได้ที่เพจนะคะ แล้วก็ยังไงก็อยากให้มาวิ่งกันเยอะๆนะคะ ก็ปีหน้าค่ะ สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ที่สวนหลวงรเก้าค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาวิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ ก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ แล้วก็นำรายได้นะคะ ไปบริจาคให้มูลนิธิโรคหัวใจค่ะ
ค่ะ งาน Ram Hero Run สองพันยี่สิบหก นะคะ จัดขึ้นที่สวนหลวงรเก้าในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก นะคะ
ตอนนี้สามารถสมัครได้แล้ว
ตอนนี้สามารถสมัครได้แล้วค่ะ ผ่านเว็บไซต์ของ Ram Hero Run หรือไทยรันนะคะ
โอเคค่ะ